มีวาจาแบบตลาดล่างไม่ได้ แบบนั้นนะผมในความหมายนี้คือคือวาจาคำพูด ที่ ไม่มีการควบคุมทางสติปัญญา ท่านก็ใช้คำว่าตลาดล่าง เพราะว่ามีคำหนึ่งว่า ท่านลองฟังคลิปนี้นะยาวมากครับ ท่านไม่เคยพูดในคำที่ ไม่ดีเลยไม่มีคำไม่มีคำว่าไม่มีคำสบถ ไม่มีคำหยาบคายโอ้โหครับ แต่พูดแล้วเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด ไม่รู้ว่าท่านพูดถึงใครนะ ไอตัวคนคนนี้ถ้ามันรู้ตัวนะมันคงไปทำบุญเออทำบุญเก้าวัดก็ไม่พอ เจอคนดีพูดแบบนี้เรียกว่าไม่ได้ผุดได้เกิด ตายอย่าอย่าเพิ่งตายนะถ้าตายไปนรกแน่นอนนะครับ ไม่รู้เป็นใครนะโอ้ท่านทนายนี่สุดยอดมากครับท่านทนาย โชคทวีกรนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวทักทายก่อนเนาะ ตื่นเต้นนะ หลาย หลายอย่างผมยังฟังแบบ คร่าวๆเพราะบรรยาวนะครับอาจจะฟังไปพร้อมกันก็ได้นะฮะ <laughs> ไม่เคยเห็นท่านท่านทนาย เดือดแบบผู้ดีอ่ะเดือดแบบผู้ดีสั่งสอน สั่งสอนไปด้วยนะครับ สุดยอดมากนะครับ สวัสดีครับคุณสายฟาดครับคุณก้าวโมบายครับผมนะฮะ นะฮะ คุณป้านางข้าวนึ่งนะครับคุณนิตยาช็อปนะครับ <laughs> นิตยาสมอ่า อะไรนะ ชนะ สน ทบ สนทบนะครับ คุณสิริออนนะฮะคุณสิริลักษณ์นะครับคุณสิริศักดิ์นะครับผมนะครับคุณสมจิตคุณพัชรีนะครับผมคุณ เอ่อ คุณจริงใจนะครับ คุณศักดิกานะครับผมคุณวันเพ็ญนะฮะคุณปิ่นทวนนะครับ นะครับแอดมดนะครับผมคุณตุ๊กดีท็อกช็อปนะครับ คุณต่อยสิรินาสิรินันนะครับผมนะครับ เอฟ ซี พต คุณบุญลือคุณอีออนนะครับผมคุณอีอีออนนะครับ โคตรสะใจเลย <laughs> คุณอีออนบอกว่าโคตรสะใจใช่ครับ ผมเห็นเนี่ยคำ คำแคปชั่นของน้องนาทีผมทำให้ นี่อะไรขึ้นอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นพอผมมาดู มาดูเรื่อยๆแล้วก็มาดู ของจริงผมยังฟังไม่หมดเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลยเวลา <laughs> นะ เดี๋ยวมาฟังพร้อมกันนะฟังบางส่วนนี่ว่าสะใจมากครับสะใจในความหมายนี้คือ อารมณ์แบบนี้ท่านสามารถควบคุม ให้ตัวเองเนี่ย ไม่ลงไปในตลาดล่างได้ สอง คำพูดที่ท่านพูดเนี่ยมันจริงครับ ท่านถึงขนาดบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้นะ ในความเห็นของท่านทางกฎหมายเนี่ย มันเหมือนคนไป ผมเดาว่าเหมือนท่านจะพยายามบอกว่าเหมือนคนไปแอบอ้างอ่ะแอบอ้างเพื่อจะเอาเงินอ่ะ ผมเดาแบบนี้นะเพราะว่าท่านเหมือนกับจะรวบรวมทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้รวบรวมฟ้องครับ จะรวบรวม ไป เขาเรียกว่ายื่นอะไรนะ ที่จะไป ยื่นสภาทนายความครับ เหมือนจะไปยื่นสภาทนายความในมุมที่ท่านเห็น นะครับเขาเรียกว่า จรรยาบรรณ นะครับ เช่นเช่นผมผมจับประเด็นได้นิดหนึ่งนะว่าเช่นเช่นสมมติว่า ไปให้ความหวังกับคนที่เขาจะจ้างเนี่ย แล้วพยายามจะบอกว่าจะทำให้จำเลยเนี่ยเรียกว่าตายแน่ๆสมมตินี้นะถ้าเกิดไปเชื่อว่าจะทำให้ให้จำเลยคนนั้นตายแน่ๆเนี่ย ไปจู่โจมพยานเนี่ยนะ แล้วคำพูดที่ท่านพูดเนี่ยหมายความว่าเฮ้ยถ้าคุณพูดอย่างเงี้ย แสดงว่าคุณไปหลอกลวงคนอื่นใช่ไหมว่าจะชนะ เช่น จะเอาภาพเอาอะไรต่างๆแล้วก็ไปให้ไปให้จำเลยไปให้จำเลยเซ็นรับรองว่าเป็นเขา แล้วก็คำพูดของท่านเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นความรู้แบบไหนครับเนี่ยมันจะมีใครครับ ที่จะเซ็นรับรองให้ตัวเอง มีความผิดฮะ เออใช่ฮะมุมมุมนี้สำคัญนะ สมมุติเขาทำแบบนั้นนะคือจะเซ็นในบางมุมบางเรื่องว่าใช่เขาไหมใช่เขาไหมเนี่ย ภาพตัดต่อได้เสียงตัดต่อได้ คล้าย นักร้องพูดคล้ายเยอะแยะไปหมด คนเลียนแบบเสียงเยอะแยะไปหมด พอท่านพูดแบบนี้ทำให้ผมเห็นว่าแสดงว่า ทำไปก็แพ้ไม่ได้ประโยชน์แล้วถ้าคนเชื่อใจมาจ้างเขาไปอย่างเงี้ยก็แพ้อีก ถ้ารู้ว่า สมมติว่ารู้ว่าทำนองนี้เนี่ยทนายทั้งหมด เขาเห็นว่ามันมันไม่สามารถทำได้ แต่ถ้าคุณไปบอกว่าทำได้เนี่ยมันเหมือนกับว่าไปเอาค่าจ้างกับคนคนหนึ่งเพื่อจะบอกว่าจะทำให้คนนี้เรียกว่าเจ๊งแต่ทำไม่ได้ใครจะไปรับรองใครจะไปรับรอง เออพอท่านพูดอย่างนี้ปุ๊บทำให้เราเข้าใจเลยอืม มันเข้าข่ายหลอกลวงใช่ไหม พอท่านพูดแบบนี้นะครับท่านบอกว่าจะไป สืบหาข้อมูลทั้งหมด แล้วจะไปยื่น ตรวจสอบมันยาก โอ้โหฮะ เรื่องแบบนี้เราไม่เคยรู้มาก่อนนะเพราะว่าพอเราไม่ได้เป็นทนายไง โอ้โหครับเจอว่าทนายอุทัยว่า นี่น้อง มากับทนายอุทัยเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาครับมากับทนายใครมาทางทางนั้นนะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับทนายนงทนายนบครับ นะสุดยอดนะฮะคำแสดงของท่านเนี่ย ทำให้เราเข้าใจ ใน อาชีพทนายเลย มันต้องรู้บางเรื่อง ว่าอันนี้มันทำไม่ได้แต่จะไปบอกว่าสามารถทำได้เนี่ย เช่น ใครอาจสมมุติว่ามันมีเรื่องแบบนี้จำจำเลยท่านไหนจะไปให้รับรองรับรองหลักฐานคุณ จำเลยคนไหนเขาจะไปรับรองหลักฐานคุณ ทั้งที่คุณมา มาซักเขา นะฮะโอ้โหนะถ้าเขาไม่รับรองจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาไม่รับรองก็แพ้อีกสิอ้าวถ้าคุณรับเงินมาแล้วแล้วคุณทำให้แพ้อีกอ่ะ โอ้โหครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังครับ สุดยอดมากนะครับขอบคุณมากครับหนึ่งร้อยสิบหกท่านนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดไลค์นะครับ อ่าคุณบุญลือครับคุณนิออนบอกว่าสะใจมากคุณปิ่นทวนครับคุณรสุคนนะฮะ นะนะครับ อ่ะนะครับขอบคุณแอดมดครับฝากโปรโมทสินค้า ผลิตภัณฑ์มนโอมนะครับ ทีพีสกินต่างๆวันนี้ผมก็สั่งไปนะครับผมก็สั่งไปนะเรียบร้อยแล้วก็ทาง ทางนู้นก็รับออเดอร์แล้วนะครับขอบคุณนะครับคุณสุพรรณีนะครับที่ นะครับให้ผมทำ ให้แล้วก็ด้วยความเมตตา นะครับบอกว่าอาจารย์ซื้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับสั่งไปเรียบร้อยแล้วครับก็ส่งส่งบิลต่างๆไปให้ เจ้าของเงินเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆครับขอให้เจริญเจริญนะครับผมนะฮะ คุณองุ่นครับสวัสดีครับคุณอาไกครับคุณหน่อยหน่อยนะครับคุณไฮโฟนบีบี นะครับ คุณอาจินนะครับผมนะครับคุณ พี่อ่อนบอกว่าทนายบอกว่าโคตรถึก <laughs> ถ้าท่านถ้าท่านฟังทนาย ทนายโชคว่านะ คือพวกเราเห็นจินตนาการได้เลยว่าโอ้โห ไอ้คนคนนั้นแม่งเอ้ยเราไม่รู้ว่าเป็นใครนะเพราะว่าท่านทนายไม่เคยบอกชื่อ ท่านทนายโชคไม่ได้บอกชื่อเลยว่าเป็นใคร โอ้โหนะครับแล้วก็ท่านทนายพูด แบบสุดๆแล้วก็ไม่เคยสบถคำหยาบคายใดๆเลย โอ้โหจะต้องให้ไอ้คนนั้นเนี่ยมา มากราบเท้าก็เรียนรู้การควบคุมอารมณ์แล้วก็การปรุงแต่งคำพูดที่ เป็นกุศลให้มากๆนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะไม่รู้เป็นใครนะฮะเรียกว่าสอนมวยเลยฮะเหมือนสอนเด็กเหมือนฆราวาสสอนเด็กอ่ะ เหมือนฆราวาสสอนเณรนะครับ โอ้โหนะคุณดาวลอยครับ โอ้เหมือนคฤหัสถ์สอนเณรนะฮะนะโอ้นะคุณรังสิมาครับสะใจจริงๆอาจารย์เห็นไหมทุกท่านได้ฟังแล้วผมเพิ่งมาเห็นเนี่ยมาให้กำลังใจอาจารย์ทนายโชคทิวากรครับเออนะครับโอ้โหนะตอนนี้ท่านกดติดตาม เลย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 หมื่นแล้วนะครับ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี พตครับ ธรรมชาติได้ส่ง ทนายท่านนี้มาแล้วนะส่งมาแล้วนะครับเรียกว่า นะ ไม่มี ไม่มีสยบยอมอันไหนไม่ถูกต้องซัดให้เรียบ ไอคนที่เป็นเสาเถียงเจอมาแล้วครับหงายท้องครับ ไอลายนั้นเนี่ย ยังไงก็แพ้ ยังไงก็แพ้ครับเพราะว่ามันมาจากความเกลียดชังความโกรธ ดังนั้นเขาก็เลยสับเพร่าไปบอกชื่อจริงแล้วก็ไปด่าเขา เข้าข้อหมดครับ ระดับท่านทนาย โชคฟ้องเนี่ยเรียกว่าเข้าข้อหมดครับไม่ต้องห่วงครับ เหลือแต่ว่าจะ จะเจรจาจะจะยอมจะอะไรแค่นั้นเองกระเช้ากระเช้าสวยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าแน่นอนครับ ไม่รอดพ้นแน่นอนครับคุณสิริกุลนะสิครับผมนะฮะ นะครับ อ่ะตอนนี้ร้อยแล้วนะร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังนะครับฟังให้สะใจนะฮะคุณหน้าคุณหน้าคุณหน้าทองนะสิครับคุณ วาย เอส ที อาร์ สวัสดีครับคุณยวนยาเลสวัสดีครับผมคุณนรินทร์นะฮะ นะครับโอเคนะครับคุณอริรัตน์ครับ อ่าขอบคุณคุณเรืองครับคุณสุนทรนะฮะพร้อมนะฮะ นะคุณเรืองชัยคุณฟูดีนะครับ อ่าคุณ สิทธิ์ อ่าคุณสิทธิชัยนะฮะสิครับคุณอมพรนะครับท้าทายทุกคนนะคะ ใช่ <laughs> คุณพรทิพย์ครับ แต่นั้นใครสักคนนะใครทุกคนฝั่งนู้นครับ ตอนนี้คุณรู้แล้วยังว่า คุณ ไม่ต้องไปอันนี้ใครครับ คุณมหานะมาพูดคุยกับทนายโชคได้นะครับ นะทนายโชคพร้อมนะฮะที่จะปะทะนะครับผมนะฮะ คุณแบงคอกครับสวัสดีครับผมคุณรัตรัตดานะครับสวัสดีครับนะฮะคุณพนุมาตรครับคุณธัญรัตน์นะฮะ นะครับ ไอเสาเถียงเนี่ยหงายเงิบมาแล้วครับเรียกว่าซวยเลย ไม่น่ามาเจอคนแบบนี้เลยในใจนะ ลืมเผลอ ทีนี้ไม่สนใจแล้วครับ ใครไม่รู้เนี่ยตอนนี้คลิปนี้เรียกว่า เห็นแล้วยังว่าหน้าไหน ไม่ใช่หน้าพ่อหน้าแม่เขาเห็นไหม ท่านทนายโชคว่าหน้าคุณไม่ใช่หน้าพ่อหน้าแม่ผม อ้าวนะครับ แสดงว่าคนคนนั้นไปไปแย่หรือไปพูดถึง ท่านทนายโชคแน่ครับ แกไม่เคยไปว่าใครก่อนนะรับรองนะครับถ้าไม่เกี่ยวข้องในคดีนั้นนะครับเซียนโค่นเซียน <laughs> เซียนโค่นเซียนมีคำไหนที่จะเหมาะสมกับท่านทนายโชคมั้งเนี่ย มือปราบ มือปราบมัน มือปราบ มือปราบสัมภเวสีเลยมันก็มีเยอะอยู่นะ <laughs> โอ้ทำได้สุดยอดมากนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปฟังนะครับให้มันสะใจอีกทีนะครับ อ่ะพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ ผมไม่เคยฟังแล้วมัน เด็ดสรติแล้วมันคือมัน ภูมิความรู้ทางกฎหมายเท่ากันเหมือนกัน สติปัญญาไม่แน่ใจ ดังนั้น อีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถที่จะมาข่ม มาขู่ ได้ นะครับ เสือพบสิงห์เอาละครับนะคุณอาจจะขู่คนนั้นคนนี้ได้นะครับแต่คุณขู่ทนายโชคไม่ได้ ทนายโชคไม่ได้ขู่คุณหรอกครับทนายโชคสอนบทเรียน สอน อันไหนที่เป็นสิ่งที่ดีๆทนายโชคก็สอนนะครับ เชิญครับผมจอมยุทธจอมยุทธปราบมาร <laughs> เสือพบสิงห์อ่ะท่านใดลองเขียนให้มันเหมาะสมในกรณีนี้นะเดี๋ยวเราจะมาอ่านนะครับ ไปแล้วครับ แม่รูปทนายโชคเดี๋ยวนี้รูปหล่อมากเลยครับรูปหล่อมากเลยครับผม
คุณเคยเห็นผมด่าคนโน้นด่าคนนี้ในคลิปไหม ใช่ไหม คุณเคยเห็นผมด่าใครไหมในคลิป คุณเคยเห็นผมด้อยค่าใครไหม
อ่า
ในคลิป
ใช่
ไม่มี
ไม่มี
เพราะว่าผมเป็นทนายที่ รักเกียรติศักดิ์และศักดิ์ศรีของตัวเองและผมก็เคารพเกียรติศักดิ์และศักดิ์ศรีของคนอื่นเสมอ
อืม
ผมไม่ใช่ตลาดล่าง
อืมนั่น ไม่ใช่ตลาดล่างนะครับ
ผมไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์ในความทุกข์ ของคนอื่น
มันอยู่ที่ความเป็นคนเรามีตามเราสมองก็คิดดู
ผมได้มาในการว่าความและก็ในการประกอบอาชีพทุกอย่าง ได้มาโดยสุจริตไม่เคยที่ไปยุแยงตะแคงรั่วให้ใครหรือกลุ่มไหนเข้ามาทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกัน
อืม
ผมพูดมาตลอดว่าถ้าไม่รักกันก็อย่าเกลียดกัน
อืม
คุณตั้งหาก คือตัวเสี้ยม
อืม
คุณอะเสี้ยม เสี้ยมให้กลุ่มเขาแตกแยกกัน หาผลประโยชน์จากการได้ยอดไลค์ยอดวิว
อืม เต็มเต็ม
คนอย่างคุณมันไม่
ไม่รู้เป็นใครอ่ะไม่รู้ใคร
ถ้าตายไปจะตกนรกเลยนะ
นั่น
คุณทำให้คนแตกแยกกันเนี่ย เข้าใจไหม
นั่นท่านรู้ธรรมนะ ตกนรกนะครับส่อเสียดเนี่ย ยุแยงคือส่อเสียด
ถ้าหยุดถ้าคุณพูดแบบนี้อยู่ใกล้ๆผมนะ คุณระวังนะ มันจะมีอะไรไปอุดปากคุณนะ
อืม
หน้าคุณไม่ได้เหมือนหน้าพ่อผมนะ
เอา
แล้วผมก็ถือว่าผมไม่เคยยุ่งวุ่นวายกับใครก่อนนะ แต่อย่ามายุ่งวุ่นวายกับผมนะ
เอาแล้วมามา ถ้าอยากโดนมา ไม่ใช่หน้าพ่อแม่ท่านทนายนะครับ ตลาดตลาดตลาดล่างในความหมายของคำพูดคำด่าคำจาที่มัน เหมือนไม่ได้ถูกอบรมสั่งสอนนะในความหมายนี้นะแล้วก็
เป็นทนายภาษาอะไร
อาชีพเนี่ยมันต่างจากชาวบ้านอยู่แล้วเนี่ย นี่คือคำว่าตลาดล่างนะครับ
ยิ่งวุ่นวายคนอื่น ปากแหว่งหาเสี้ยน
อืม
เขาเรียกว่าคนคนไม่ฉลาด
อืมไม่ฉลาดไม่ฉลาด
สร้างศัตรูไปเรื่อย
อืม
ดีไหมสร้างศัตรู
โอ้โหท่านทนายสุดยอด ในฟังด้วยกันนะครับผมก็ยังไม่ค่อยได้ฟังนะฮะ
วันหนึ่งวันหนึ่งมีแต่สร้างศัตรูเพิ่ม
โอ้
คุณระวังนะโลกมันกลมนะ คุณจะได้มาเจอผมในคดีใดคดีหนึ่ง
อืม
ผมจะบี้ขยี้คุณให้จบ ในเกมในคดีนั้นเลย
อืม อืม ขยี้เลย
คนอะไร
แสดงว่าเห็นทางหมดเห็นทางหมด
ชอบวุ่นวายเรื่องคน
สามารถเอาชนะได้
เป็นผู้หญิงผู้ชายก็ไม่รู้ ถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องหนักแน่นเขาไม่ยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นหรอก
อืม
หรือต้องการแค่ยอดยอดวิวแต่ได้เงิน
อืม
ได้เงินมาแบบนี้มันดีไหมสร้างความแตกแยก
อืม เอาใจไปเลยครับ ด่าแบบผู้ดี
ผมไม่สนใจคุณนะว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนนะ คุณก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่นะ
อืม
ผมจะบอกให้นะ
เข้าใจด้วยนะ
ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่า ผมจะมาเกาะกระแสคุณนะ มันจะเป็น
อืม อืมใช่ใช่
ผมไม่เคยพูดถึงใครก่อนเลยแล้วก็ไม่เคยทำร้ายใครก่อนเลย
อืมใช่ครับ
อย่าหาแสงในสิ่งที่มันไม่ใช่ที่มันไม่ชอบ
อืม
ต่างคนต่างอยู่ พูดเข้าใจไหมเนี่ยต่างคนต่างอยู่
แต่ยินบ่หูอ่ะ
คุณไม่วุ่นวายกับผมผมก็ไม่จำเป็นต้องไปวุ่นวายกับคุณ
อืม
มันถูกต้องแล้ว คุณจะมาสร้าง ยอดวิวอะไรแบบเนี้ย ปากตลาดแบบเนี้ย ตลาดล่างแบบเนี้ย
<laughs>
สมศักดิ์ศรีไหม
เห็นไหม ผมว่าแล้วเนี่ยวิธีการมองของท่านทนายคือปากแบบนี้ปากตลาดล่าง คือในนิใน ในวงการคำว่าตลาดล่างเนี่ยเรานึกถึง เรียกว่าปากตลาดเนี่ยเหมือนแม่ค้าปากตลาด ก็คือเสียงมันเจ๊แล้วก็พูดหยาบคายในมุมมองของสังคมไทยเราก็จะเปรียบเทียบว่า ปากตลาดคือตลาดล่างก็คือพูด พูดจนเป็นความเคยชินแล้วก็อาจจะไม่โกรธแค้นกันแล้ว ไม่มีความโกรธแค้นแต่ว่าคำพูดของเขาเนี่ย มันจะเต็มไปด้วย วาจาไม่สะอาดสี่เนี่ย นะครับ จึงมองว่าปากตลาดล่างมือเหมือนปากตลาดแม่ค้าปากตลาดก็ได้ยินไหมฮะ เห็นไหมครับคำว่าปากตลาดล่างก็คือคำพูดนั่นเอง นะครับ ทุกคนคงรู้ว่าใครนะผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เขาพูดยังไงหยาบคายหรืออะไรทำนองนี้นะ อย่างจังเลยนะใช่ครับคุณป้านางครับ โอ้โหแบบด่าแบบผู้ดีอ่ะอย่างจังเลยเข้าทุกดอก <laughs> เข้าทุกดอก